ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมารวมการ์ดกันทั้งหมด แปด คู่ ไอ ดี ที่ฉันสุ่มมันเป็น ไอ ดี รอง ฉันสุ่มไปเกือบเกือบ สามพัน นะ แล้วก็เติมแพ็คลึกลับอีก ยี่สิบเก้า บาท ได้สร้อยมาทั้งหมดแค่ สาม ใบเธอ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะสำหรับอีเวนต์นี้ที่ต้องตามหาสร้อยถึง สิบห้า อัน คือฉันเห็นเขารวมการ์ดได้วัตถุดิบอีเวนต์เป็น S บวก นั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถเอามาแลกได้ ซึ่งอีเวนต์นี้คือมันอะไรเธอ มันคืออะไรก่อน ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือยังนะ แต่ทีนี้เรามาดู list รายชื่อตัวละครกัน รายชื่อตัวละครดูตัวละครที่ฉันไม่มีนะ ก็จะมีสีการดี ควีนอิซาเบล แล้วก็เมอร์คิวรี ที่เหลือคือมีหมดเลย เธอคิดว่าเราจะได้สามตัวนี้ไหมในแปดคู่ คือฉันหวังลึกๆนะ อย่างน้อยอ่ะ ขอเมอร์คิวรี ขอแค่นี้เลยนะ ขอแค่นี้ วัตถุดิบอีเวนต์ไม่เอา เพราะว่าเอามาก็ทำอะไรไม่ได้ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะ คือขอเมอร์คิวรีเธอ ฉันขอแค่เมอร์คิวรี ได้โกลเด้นคาเรน ถ้าสำหรับคนไม่มีอ่ะ มันเป็นการ์ดตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ ที่เอามาเล่นสายล้มได้ เป็นสายล้มระดับกลางๆ คู่ที่สอง ขอเมอร์คิวรี อยากได้น้องมาทำคลิป โอเคเธอ เราได้สมใจหวังแล้วนะ ถือว่าอีเวนต์นี้ สามพัน ที่เราทุ่มไป ไม่ขาดทุน แต่ถ้าได้ควีนอิซาเบลมา ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้คือกำไรนะ ได้เขาอันคารัส มีแล้วเธอ มีแล้วไม่ตื่นเต้น ตัวต่อมา ควีนเธอขอควีน นี่ไง ได้ลูกรัก จี เอ็ม ตัวนี้เป็นลูกรัก จี เอ็ม ฐานะการรวมการ์ด มาทุกเว้น เว้นไหนไม่มีน้องคือผิดปกติ เหลืออีกสี่คู่นะ เราจะมีโอกาสได้ควีนไหมเธอ ลูกรัก จี เอ็ม อีกหนึ่ง น้องขอเลย อยากได้ควีน นี่ขอจริงๆนะ ได้โกลเด้นคาเรน ตัวอื่นก็มีเยอะแยะนะ ดาร์คลูเซีย ซากุระดิมิเตอร์ คือไม่โผล่มาเลยเหรอ นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำน้องก็มาเลย คู่สุดท้าย จะมีโอกาสได้ควีนไหม สีการดีเลยก็ดีนะ ได้ซากุระดิมิเตอร์เธอ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรวมการ์ดแปดคู่ ฉันก็ถือว่าโอเคคุ้มค่านะ ได้ตัวละครที่ไม่มีมาหนึ่งตัว สำหรับอีเวนต์นี้อย่างที่ฉันเคยบอกไปอ่ะ ข้ามได้ก็ข้ามนะ คือมันยาก มันยากจริงๆ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ